สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาตีมา ดอเลาะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการเผยแพร่วัฒนธรรม มาฟังกันได้เลยค่ะ การเผยแพร่วัฒนธรรม เมื่อวัฒนธรรมแพร่หลายไปสู่สังคมหรือดินแดนอื่น และเป็นที่ยอมรับนำไปใช้ จึงมีการเผยแพร่วัฒนธรรม เกิดได้ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจเผยแพร่ การเผยแพร่วัฒนธรรมมีหลายทาง ได้แก่ การเผยแพร่ศาสนา การศึกษา การค้าขาย การเดินทาง และผ่านทางสื่อสารมวลชน การเผยแพร่วัฒนธรรมทำให้เกิดการเลียนแบบและผสมผสาน การเลียนแบบ คือการรับวัฒนธรรมของชาติอื่นมาใช้ ได้แก่ การศึกษา ระบอบการปกครอง การสื่อสาร และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ การผสมผสาน คือการนำวัฒนธรรมอื่นมาบูรณาการกับวัฒนธรรมของตน แล้วกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ขึ้น เช่น การแต่งกายตามสมัยนิยม อาหารฟิวชั่น การบำบัดรักษาแบบแพทย์ทางเลือก เป็นต้น วัฒนธรรมในโลกถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือ วัฒนธรรมตะวันออก ได้แก่ วัฒนธรรมของประเทศ ชนชาติต่างๆ ที่อยู่ในทวีปเอเชีย ยกเว้นชนชาติอิสราเอล ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และรัสเซีย ซึ่งมีรูปร่างลักษณะเป็นชาวตะวันตก วัฒนธรรมตะวันออกได้รับอิทธิพลจากศาสนาฮินดู พุทธ อิสลาม เต๋า ขงจื๊อ และคริสต์ วัฒนธรรมตะวันออกได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดีย จีน อาหรับ และวัฒนธรรมตะวันตก วัฒนธรรมอินเดีย จีน อาหรับ จัดเป็นวัฒนธรรมที่แข็ง Hard Culture คือ ยังรักษาเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมเดิมของตนได้ตลอดเวลา 2. วัฒนธรรมตะวันตก ได้แก่ วัฒนธรรมของประเทศชนชาติต่างๆ ที่อยู่ในทวีปยุโรปอเมริกา แคนาดา และรัสเซีย รวมทั้งชนชาติอิสราเอล ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ วัฒนธรรมตะวันตกได้รับอิทธิพลจากศาสนายูดาห์ คริสต์ กรีกโบราณ วัฒนธรรมตะวันตกได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมกรีกโบราณ ไวกิ้ง โรมัน และชาวอิสราเอล ตลอด 300 กว่าปีที่ผ่านมาชาวตะวันตกสร้างสรรค์ความเจริญอย่างรวดเร็ว ที่เด่นๆ มีสองเรื่องคือ เรื่องแรก การแสวงหาดินแดนใหม่ พร้อมกับการล่าอาณานิคมและการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ เรื่องที่สอง การค้นคว้าเกิดแนวความคิดและความรู้ใหม่สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ทั้งด้านอุตสาหกรรม อาวุธ สิ่งประดิษฐ์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี วัฒนธรรมตะวันตกที่กลายเป็นอารยธรรม ได้แก่ การศึกษา การปกครอง อาหาร ช้อนส้อม การแต่งกาย การบำบัดรักษา กีฬา สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว วัฒนธรรมไทยได้รับอิทธิพลจากความเชื่อ ผี พราหมณ์ พุทธ จากความเชื่อดังกล่าวบวกกับอิทธิพลของวัฒนธรรมอินเดีย จีน อาหรับ และชาวตะวันตก ผสมผสานกับลักษณะนิสัยของคนไทย รวมทั้งสภาพแวดล้อมพื้นที่ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ หล่อหลอมบูรณาการกัน จนกลายเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย สืบต่อมาจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน ในอดีต ไทยแบ่งเป็นอาณาจักรล้านนา สุโขทัย ละโว้ ศรีวิชัย อยุธยา ธนบุรี จนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ละอาณาจักรมีวัฒนธรรมที่มีลักษณะเฉพาะของตน ซึ่งแสดงถึงความเจริญงอกงามของแต่ละยุคสมัย ในปัจจุบันไทยแบ่งเป็นภูมิภาค ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ และภาคตะวันออก มีวัฒนธรรมที่มีลักษณะของภูมิภาคเป็นเอกลักษณ์ที่รู้จักกันทั่วไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ